โอเค อย่าค่อยๆ ไปนะ
โอเค แม่สอน
เสี่ยเย็ด เสี่ยเย็ด ได้ยินไหมล่ะ ค่อยๆ ไป อย่ามันได้ยินข่าว ว่าเราได้ทำมือ ค่อยๆ ไป
ไอ้มวนประสบปะ
ค่อยๆ ไป
พี่ต้าถามว่าซื้อยังก่อน ซื้อยังก่อน ซื้อยังก่อนเมื่อกี้
บ่ บ่ ยังผู้กำกับแหม ผู้กำกับเขามีแต่อยู่โรงพักอยู่หยังบ่แม่น
เข้าใจว่า เขาเข้าใจว่าผู้กำกับนี่น่ะสิมีแต่อยู่โรงพัก บ่ได้แต่พวกเราก็มีผู้กำกับกินเหล้า นี่ผู้กำกับกินเหล้า
โอ้ การภาพยนตร์ก็มีผู้กำกับเวลา
ต้องว่ามันจางแล้ว กินใช่ไหม น้ำแข็งมาแล้วกินใช่ไหม
จังได๋สิรู้ว่ามันจางอาจารย์ครับ ใส่น้ำปลาใส่หยังอยู่ติ
เขาดูจากสีเขามาจางดูจากสี
ดูจากสี
ถ้ามันน้ำแข็งละลายหลายมั้ย สีมันก็จาง
แสดงว่าอาจารย์เว้าหลาย
เราจะถือว่าเป็นความหวังดี เป็นความหวังดี เขาอยากจะให้เรากินแบบอร่อยไง เราอย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนบังคับเรา แต่จริงๆ เขาเป็นคนหวังดี
ป้าได้เป็นผู้กำกับก่อน
เออ ผู้กำกับผัวมันเดิมตำแหน่งเดิมอยู่แล้ว
มีใบความจริงนะ
เออ ไม่ไหวอีก
กินได้ทุกอย่าง
กินทุกอย่าง ไอ้ไหว้กันจากเศษๆ เพิ่นล่ะ ยศๆ แล้วสุภาพยศนี่ล่ะ
เป็นยังมันคือได้กินไวน์ครับอาจารย์
เป็นความดัน
หมอแนะนำให้กินไวน์
แต่ว่ารู้สึกกูอยากเป็นความดันเด้ กูอยากกินไวน์เลย